กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ้ายายหวีพาเลาะ LIFESTYLE มื้อนี้พาพี่น้องมาเก็บยอดตั๊กแตนทุกคน หญ้าตั๊กแตนพี่จ้ามันกำลังสิออกดอกทุกคนพี่ กำลังสิออกดอกจ้ายายหวีเห็นมันตัดถิ่มอยู่ทางอันออกไหมทุกคน เดี๋ยวได้ขอวางนี่ก่อน ทางเข้ามานี่จ้ามันติดลักเด้อเพิ่นตัดถิ่มทุกคน ตัดถิ่มนี่จ้ายายหวีสิเก็บไปกินกับตำบักหุ่งแหน่ทุกคนนี่เห็นบ่ ยอดอ่อนๆงามๆจ้ะทุกคน นี่จ้า มันก็กินได้เนาะทุกคนมันตัดถิ่มดอก เต็มเลยจ้าทุกคน เก็บเอาสูงจักหน่อยนะจ้าถ้ามันอยู่ต่ำยายหวีก็ เอาไปล้างโดนเนี่ยทุกคนแช่น้ำ เกลือแช่หยังไว้ นี่จ้าอ่อนๆสิเลยพี่น้อง อ่อนรวยสวยส่ำนี้ก็เหลือแหล่แล้วทุกคนนี่เห็นบ่ เต็มเลยจ้านี่ นี่จ้า แซ่บทุกคนมันเป็นมันๆเพิ่นว่าถั่วพูเนาะ เห็นบางคนเพิ่นว่าถั่วพูจ้ะคนที่เพิ่นเก็บรุ่นหลังแต่รุ่นยายหวีที่เก็บแรกๆหั้นว่าอั่น หญ้าตั๊กแตนบ้านทุกคน ตั๊กแตนป่าตั๊กแตนที่เพิ่นไอ้นั่นน่ะ อยู่อั่นเป็นสนามหญ้าทุกคน เดี๋ยวทุกคนฮ้อยเพิ่นตัดถิ่มน่ะ ก็สิมันรกตั่วเนาะเพิ่นจึงตัดถิ่มทุกคนนี่ เดี๋ยวยายหวีบ่ได้มาขโมยของเพิ่นเด้อทุกคนเด้อ พี่ เราก็มาเก็บเอาในป่านี่เลยจ้ะทุกคน เยอะแยะ มันกำลังสิออกดอกดอกพี่น้องมันตัดถิ่มพี่เห็นบ่ อันนี้ต่ำๆยายหวีบ่เอาทุกคน เอาแต่ที่มันโชว์ยอดมาสิจ้ะ พุ่นข้างในพุ่นทุกคน เต็มเลยจ้ะ พุ่นน่ะ ในป่าละเมาะนั่นทุกคนเข้าไปแม่นหมดเลยจ้ะหญ้าตั๊กแตน เพี้ย เต็มจะเอาอันต่ำมาเรื่อยอยู่นำนี่บ่เอาจ้ะยายหวีเอาที่มันอัน โชว์ยอดขึ้นสูงจ้ะพี่น้อง จะบ่มีพยงพยาธิหยังแน่เนาะพี่เห็นบ่พี่น้อง เยอะแยะเลยจ้ะนี่ ส่ำสิกินทุกคน ไปผัดน้ำมันหอยก็แซ่บนะทุกคนแต่ว่ากินดิบมันแซ่บมันมันดีจ้ะทุกคนนี่เห็นบ่ นี่เห็นบ่พี่น้องอ่อนรวยสวยอยู่พี่ อันต่ำๆสิยายหวีบ่เอาทุกคน นี่ คงจะไม่เข้าไปแล้วนะทุกคนนะ ก็จะเข้าหมุนมาจ้ะ รบกวนนกนอนพี่น้องพี่เห็นบ่ หั่นน่ะพี่น้องแม่นหมดเด้อจ้ะน่ะ มันก็แม่นมันตัดถิ่มเนาะยายหวีก็เลยเก็บเอาดีกว่าซั่นดอก พี่ อ่อนพี่น้องอ่อนพี่เห็นบ่ ผัดน้ำมันหอยกับตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ยแซ่บจ้า พี่น้องอ่อนรวยสวยอยู่จ้า อ่อนรวยสวยอยู่พี่ เยอะแยะซ้ำจะกินพี่น้องผักป่าเนาะจ้าทุกคน อีหลากอีเลียอยู่นี่แม่นหมดเลยจ้ะนี่ แล้วเพิ่นก็ตัดถิ่มจ้ะแต่ว่ายายหวีบ่เก็บจ้ะมันนอน อันจั่งซี้จ้ะถ้ามันโชว์ขึ้นยายหวีเก็บอยู่ นี่ต้นมันเกิดทุกปีนะหม้องนี้ ทุกคนมาจ้ายายหวีได้ส้มตำ หมูคอลาบี้ตำใส่ปลาหมึกนำจ้าทุกคนแล้วก็ มีขนมจีนแหน่มีไก่พร้อมจ้าทุกคนแล้วก็ส้มเนื้อยายหวีเฮ็ดเองจ้า แล้วก็พระเอกเขาน่ะหญ้าตั๊กแตนทุกคนกับไอ้ สลัดอยู่สวนจ้ายายหวีเก็บมา แล้วก็หญ้าตั๊กแตนพี่น้อง มามาจ้าทุกคน หญ้าตั๊กแตนล้างทำความสะอาดดีจ้าทุกคนเอา เบกกิ้งโซดาแช่ผักแช่หญ้าไว้ทุกคนผักอยู่สวนยายหวีก็แช่นะทุกคนแต่ก็ล้างอันนั้นจักหน่อยเพราะว่า ผักสวนก็ต้องมีพยาธิธรรมดาบ่มีสารก็มีพยาธิประมาณนั้นเนาะทุกคนเนาะเราก็ กินเอาเฮา ก็สุขภาพเราทุกคน ก้อนตำหุ่งเฮีย มันทุกคนเนาะน่าจะกระเทียม ผัดก็แซ่บเนาะทุกคนผัดกับหวานๆ อู้เผ็ดพี่น้องเอ้ยเลิกงานมาไม่เมื่อยจ้ะ บ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บเนาะ ขนมจีนแซ่บแซ่บทุกคนขนมจีนเส้นน้อยมากเลยนะทุกคน มักขนมจีนเส้นน้อยๆจ้า นัวมากพี่น้อง ปลาหมึกจ้า ปลาหมึกวงทุกคน เพิ่นเป็นวงวงมาจั่งซี้ล่ะ ยายหวีก็ต้มใส่ขนมจีนเลย แซ่บมากทุกคน แจ้งบ่กล้องพี่น้อง เป็นมืดบ่แล้ว บ่เห็นหุ่งข่อยก็ได้ หญ้าตั๊กแตนมันแซ่บแล้วพี่น้อง กับตำบักหุ่งอะ กับป่นยังแซ่บพี่น้อง ผักลืมผัวอยู่สวนก็ติดมานำ <laughs> เอาไปเก็บสลัดมื้อ หน้าร้อนมันได้กินเนาะทุกคนเนาะ มันได้ปลูกผักหญ้าปลูกหญ้ากินแหม ประหยัดหลายอยู่นะทุกคน เก็บผักเก็บหญ้ากิน โอ้ ถืกหัวหอมเทิงเผ็ดเทิงอัน แซ่บจ้ะพี่น้อง มันกินไก่เลย ซิมตำบักหุ่งให้พี่น้องเบิ่งหิว จ้าพี่น้อง คือผักกันจองเนาะ มันก็มืออะไรเนาะ แต่ว่ามันหวานทุกคน คือถั่วพู เหม็นเขียวประมาณนั้นน่ะ โอเคเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามารับชม ขอบคุณหลายๆจ้า รับชมรับฟังเนาะ หญ้าตั๊กแตนมาม่วนใจอีกพี่น้อง โอ้ย ขอเผ็ดพี่น้องเลย ขอบคุณจ้า ขอบคุณหลายๆ รับชมรับฟังเนาะ มาคลิปนี้ก็ไลค์แชร์ยายหวีนำแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปจ้าพี่น้อง ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะจ้าเนาะ